กราบสวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่าน วันนี้ช่องของดีมหาลาภ จะพาดำดิ่งในความมืดมิดของจักรวาล มีเส้นสายลึกลับที่ขีดเขียนด้วยพลังงานศักดิ์สิทธิ์ เส้นสายที่ไม่ได้เป็นเพียงรูปเรขาคณิตธรรมดา แต่มันคือกุญแจของโชคชะตา ยันที่มีอำนาจสะกดโลกทั้งสาม นี่คือ ยันต์ศรียันตรา ยันที่ใครที่ครอบครอง ชีวิตของเขาจะไม่มีวันเหมือนเดิมอีกต่อไป กำเนิดแห่งศรียันตรา ศรียันตรากำเนิดในคัมภีร์โบราณของฮินดูและตันตระ ว่ากันว่าเป็นแผนผังของจักรวาล มีตำนานเล่าว่า พระแม่ศรีลักษมี เทพีแห่งความมั่งคั่ง ได้มอบยันนี้แก่ฤาษีผู้บำเพ็ญตบะ เพื่อใช้เป็นประตูเปิดสู่พลังแห่งความรุ่งเรือง และในอีกสายหนึ่งศรียันตะคือการรวมกันของพลังเพศชาย พระศิวะ กับพลังเพศหญิง พระแม่ศักติ เมื่อตัดกันกลายเป็นสามเหลี่ยมซ้อนเก้า สร้างเป็นจักรวาลอันไร้ขอบเขต ผู้ใดเข้าใจยันนี้จะสามารถสื่อสารกับพลังแห่งจักรวาลได้โดยตรง ความศักดิ์สิทธิ์และอภินิหาร ว่ากันว่าศรียันตราไม่ใช่เพียงยันแห่งความงดงาม แต่คือยันที่มอบอภินิหารแก่ผู้ศรัทธา ดึงดูดโชคลาภมหาศาล ป้องกันภัยอัปมงคลทั้งปวง เสริมเสน่ห์เมตตาจนคนรอบข้างหลงไหล เปิดทางสู่ความรุ่งเรืองทั้งการเงิน การงานและอำนาจ แต่หากผู้ใดบูชาโดยไม่เคารพ ยันนี้จะย้อนพลังกลับไปหาผู้ถือครอง นำความวิบัติมาแทน มีเรื่องเล่าว่าพ่อค้าอินเดียผู้หนึ่งเคยยากจนแทบสิ้นเนื้อประดาตัว ในคืนหนึ่งเขาฝันเห็นพระแม่ลักษมีและได้รับยันศรียันตะจากมือพระองค์ รุ่งเช้าเขาสลักยันไว้บนผ้า บูชาทุกวันด้วยความศรัทธา ไม่ถึงสามปีจากพ่อค้าที่ใกล้ล้มละลาย เขากลับกลายเป็นเศรษฐีใหญ่ แต่ใช่ว่าทุกคนจะโชคดี ในอีกตำนานหนึ่ง มีชายผู้ได้ยันนี้มาเพราะความโลภ เขาไม่บูชา ไม่เคารพ ไม่นานครอบครัวเขาเกิดความวิบัติ เจ็บป่วย พังพินาศจนผู้คนเชื่อว่า ยันศักดิ์สิทธิ์ได้ลงโทษเขาแล้ว วิธีบูชา ผู้ศรัทธาจะบูชาศรียันตะด้วยการ วางยันในห้องพระ หรือทิศตะวันออกของบ้าน จุดธูปเก้าดอก เทียนสองเล่ม พร้อมดอกบัวหรือดอกไม้สด สวดคาถา โอม สี มหาลักษมัยยะนะมะหนึ่งร้อยแปดจบ เพ่งสมาธิไปยังจุดศูนย์กลางของยัน จนจิตสงบ ว่ากันว่า ผู้ที่เพ่งสมาธิผ่านสียันตราจะค่อยๆรู้สึกเหมือนหลุดออกจากร่าง และเชื่อมต่อเข้ากับพลังจักรวาลโดยตรง ศรียันตราในสายวิชาไทย แม้กำเนิดจากอินเดีย แต่ครูบาอาจารย์สายวิทยาคมไทย ก็ได้สืบทอดศรียันตรามาใช้ลงบนผ้ายันและแผ่นโลหะ ลูกศิษย์ที่พกพาต่างเล่าขานว่า แคล้วคลาด ปลอดภัย รอดตายจากอุบัติเหตุใหญ่ และบางคนยังบอกว่าโชคลาภไหลมาแบบอธิบายไม่ได้ ศรียันตรา ยันแห่งจักรวาล ไม่ใช่เพียงลวดลายเรขาคณิต แต่คือกุญแจแห่งโชคชะตา ผู้ใดศรัทธาจะได้รับความมั่งคั่ง รุ่งเรืองและการปกป้องจากพลังจักรวาล แต่ผู้ใดดูหมิ่น ความพินาศจะเป็นสิ่งที่รออยู่ จงจำไว้ว่า ศรียันตราคือยันที่มอบพรแก่ผู้คู่ควร และลงโทษแก่ผู้ลบหลู่ ท่านพร้อมแล้วหรือยังที่จะเปิดประตูสู่พลังอันไร้ขอบเขตของจักรวาล ท่านผู้ฟังทุกท่านครับ หากท่านผู้ฟังต้องการสนับสนุนการทำคลิปคลิป ท่านผู้ฟังเพียงกดติดตามกดกระดิ่งกดใจและกดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะครับ ขอบพระคุณครับ